Lion Land Phuket เปิดให้เข้าชมแล้ว สวนสิงโตภูเก็ต ซอยป่าหล่าย ตำบลฉลอง ทุ่มงบเกือบ 40 ล้านบาท สร้างบนพื้นที่ 3 ไร่เศษ สวนสิงโตที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกแห่งเดียวในภาคใต้ ที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวิชสุ ยงหนู กรรมการบริษัท Lion Land 88 จำกัด เลขที่ 88 หมู่ 2 ซอยป่าหล่าย ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ให้การต้อนรับนายไพโรจน์ ศรีละมุน นายอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิด Lion Land Phuket สวนสิงโตภูเก็ต ใหญ่ที่สุดแห่งแรกแห่งเดียวในภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ต พร้อมพาเยี่ยมชมการเลี้ยงและการดูแลสิงโตจำนวน 10 ตัว ตั้งอยู่บนพื้นที่ 3 ไร่ 3 งาน ใช้งบประมาณในการลงทุนจำนวน 30-40 ล้านบาท ส่วนกลุ่มเป้าหมายหลักๆ คือ กลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงกลุ่มคนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ที่อยากจะมาเยี่ยมชมสวนสิงโตภูเก็ต
ครับสวัสดีครับ ครับผมวิสุยงหนูนะครับ เป็นเภสัชกรครับผม แล้วก็มาเปิดสวนสิงโตที่ภูเก็ตครับผม ครับผมสวนสิงโตนี่ก็เกิดขึ้นจาก ผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลี้ยงสัตว์หลายชนิดเลย แต่พอวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ครอบครองสิงโต ก็เลยอยากหาที่ให้น้องเขาได้มีที่ที่เล่นกว้างๆอะไรเงี้ยครับ ที่จะได้แบบได้ดีต่อสุขภาพของเขาที่จะแบบได้วิ่งเล่นอะไรเงี้ยครับผม ครับผมสิงโตของเรามาจากฟาร์มในประเทศไทยนี่แหละครับที่มาจากเพาะเลี้ยงในประเทศไทยครับผมแล้วก็เราเลี้ยงมาเหมือนลูกเลยก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยก็มีความผูกพันและทำให้เขา พฤติกรรมที่เขาแบบจะก้าวร้าวจะไม่จะน้อยมากครับ ก็เลยทำให้ลูกค้าสามารถเข้าชมได้ ผมก็เลยแบบอยากเปิดให้คนอื่นได้มาเยี่ยมชมน้องบ้างอะไรเงี้ยครับผมสิงโตที่เรามีประมาณ 10 ตัวครับปัจจุบันครับผมแล้วก็เราจะนำเข้าเพิ่มเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ของเราเป็นเจ้าแรกที่แรกในเป็นสวนสิงโตที่แรกในภาคใต้ครับผมที่มีการให้เข้าไปชมสิงโตแบบใกล้ชิดครับผมการครอบครองสิงโตนะครับต้องเข้าใจพฤติกรรมของเขาเพราะเขาเป็นสัตว์ป่าดุร้าย แล้วก็ต้องดูวิธีเลี้ยงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนการครอบครองต้องปรึกษา กรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับผมเพื่อในการครอบครองก็ค่อนข้างยากแต่ด้วยความที่เรา อยากเลี้ยงน้องจริง ๆ ก็เลยได้เลี้ยงครับวันนี้ครับ ในส่วนสิงโตเรามีเฉพาะสิงโตเลยครับผมแต่มีหลายไซส์ครับผมมีตั้งแต่ newborn คือเพิ่งเกิดเด็กก็จะเข้าได้ แล้วก็เป็น smallest ครับเด็กก็จะเข้าได้เหมือนกัน2 type นี้ แล้วถ้า type อื่นๆก็คือเป็นsmall medium เด็กจะเข้าไม่ได้แต่เข้าได้ผู้ใหญ่ที่สูงกว่า150เซนเนี่ยตั้งอยู่ในเนื้อที่ประมาณ3ไร่3งานครับผมครับผมกิจกรรมก็คือตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาก็ เป็นการเข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องครับผมแต่เราจะไม่บังคับน้องก็คือถ้าน้องนอนก็จะไม่ปลุกก็คือจะถ่ายรูปคู่กับน้องได้เลย ถ้าน้องไปตรงไหนเราก็ตามไปตรงนั้น แต่เราจะไม่มีการบังคับน้องเลยครับ อ๋อครับเรามีทั้งเป็น single package แล้วก็เป็นแพ็กเกจรวมครับผมที่จะคู่กันเริ่มตั้งแต่ไซส์newborn ของเราจะเริ่มที่1,300ครับผมแล้วก็จะเป็นไซส์ small small จะ1,000ครับผมแล้วก็จะไปที่เป็น small small จะ small กับ medium จะเป็น 900ครับผมแล้วก็แต่ละโซนก็แยกกันครับผมราคาต่างกันเรามีราคาพิเศษสำหรับคนไทยครับผม ก็คือการเข้าชมต่อหนึ่งท่านต่อหนึ่งกลุ่มก็คือ 15 นาทีครับผม ครับผมต่อกรง ครับผมก็ขอเชิญชวนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติชาวภูเก็ตนะครับ มาเยี่ยมชมสวนสิงโตนะครับสิงโตที่นี่น่ารักครับผมแล้วก็ อยากให้มาเยี่ยมชมน้องครับผมเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 1 ทุ่มครับผม ครับผม พิกัดตอนนี้อยู่ในซอยป่าหลายครับผมตำบลฉลองครับผมก็เข้ามาจากซอยป่าหลาย จะอยู่ขวามือก่อนถึงโชโลมาครับผม แล้วก็มีเพจ Lion Land Phuket ครับผมมี TikTok Lion Land Phuket ครับผม